ทรงพระเจริญครับ จัดสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยธรรมชาติและทรงพระราชทานที่ชื่อว่าศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก ไม่ใช่ภาษีพวกมึงหรอกครับ เพราะว่า ท่านก็จ่ายภาษีปีปีหนึ่งเป็นพันๆล้านครับ นะฮะพวกมึงรวมกันยังจ่ายภาษียังไม่ถึงล้านเลยมั้งครับ นะฮะพี่ยุ้ยบอกว่าอะไรวะเนี่ยแล้วอะไรของพี่ล่ะฮะ มึงไม่เคยรู้เหรอครับว่าพระมหากษัตริย์บ้านเราจ่ายภาษีกันปีปีหนึ่งเป็นพันๆล้านนะครับเอาเฉพาะเงินปันผลจาก เอส ซี บี เทเวศประกันภัย เอส ซี จี อย่างเดียวเนี่ยก็เป็นพันๆล้านและไม่ได้รวมรายลงรายได้นะครับคำถามคือถ้าท่านจ่ายสามารถจ่ายภาษีได้เป็นพันๆล้านเนี่ยท่านต้องมีรายได้เท่าไหร่ครับ ท่านต้องมีรายได้เป็นหลักหมื่นล้านคำถามคือมีรายได้เป็นหลักหมื่นล้านเขาต้องพึ่งภาษีพวกมึงไหมควาย เขาไม่ต้องพึ่งภาษีพวกมึง เพราะฉะนั้นรถพระที่นั่งคันนึงเนี่ยท่านมีรายได้เป็นหมื่นๆล้านท่านจะซื้อรถพระที่นั่งเนี่ยเป็นโรลส์รอยกี่คันก็ได้โดยไม่ต้องใช้ภาษีมึงสักบาทเลยควาย มึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของท่านนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะ แล้วมึงไม่รู้หน้าที่ของตัวเองหรือไง มือไม่พายอย่าเอาส้นตีนลาน้ำ ปากดีนะฮะผมพี่บีขอบคุณครับผม พี่บีขอบคุณบัลลังก์ดาวไว้นะฮะ ขอบคุณนะฮะเมื่อกี้เพิ่งดูหนังจีนมาเนี่ยบัลลังก์ดาวคล้ายๆกันเลยนะ มึงไปศึกษาก่อนนะครับว่าพระองค์ท่านเนี่ยช่วยเหลือและบริจาคมาตั้งเท่าไหร่แล้ว แต่ท่านไม่ได้พูด นะฮะ เพราะอะไรมึงจะบอกว่าอ๋อท่านกำลังสร้างระบบอุปถัมภ์ใช่ครับเพราะท่านอุปถัมภ์ลูกของท่านทุกคนครับ มึงบอกพรรคประชาชนมึงไม่อุปถัมภ์ประชาชนมึงไปอุปถัมภ์หมาที่ไหนล่ะครับ พอกูถามถามคำถามไปว่าทำไมไม่เจียดเงินมาบอกว่ามึงบอกว่าถามคำถามโง่ๆไอ้กบมโนมันโง่มันไม่เคยรู้อะไรเลยว่าพรรคเขาไปทำเนินกิจกรรมกิจกรรมพรรคอ๋อพรรคสำคัญกว่าประชาชน ก็พวกมึงอ่ะเอาแต่พรรคการเมืองเป็นหลักเอาแต่พรรคพวกมึงไงมึงไม่ได้สนใจประชาชนอยู่แล้ว นะฮะก็ขอบคุณด้วยนะครับน้องเทนนิสที่ สละนะฮะบริจาคเงิน หนึ่งแสน บาทนะฮะก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษเอ้ยวีรสตรีนะฮะวีรสตรีเหรียญทองโอลิมปิกไม่พอนะฮะเออนะฮะยังทำได้มากกว่าคนเป็นสสอีกนะฮะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะฮะกับหนังนะฮะเรื่องหลานม่าด้วยนะครับ นะฮะหนังหลานม่านะฮะที่ทำรายได้ทุกประเทศไปราวๆเกือบพันล้านไปแล้ว นะฮะไม่หนังอ่าหลานในตีนะฮะ นะฮะอำนาจนะฮะอำนาจสกลหนองคายนะฮะเออรายได้ สามจุดแปด ล้าน ไอหาหนังหลานม่าคือหนังทรงคุณค่าที่กระตุ้นจิตสำนึกทำให้คนดูเนี่ยนะครับหันมารักบุพการีมากขึ้นหันมารู้กตัญญูรู้คุณมากยิ่งขึ้นนะฮะไม่ได้เหมือนหนังไอ้ตีที่สร้างมาอวยตัวเองนะฮะ ป้าเพิ่งได้ดูไลฟ์สดก็วันนี้แหละค่ะเคยดูแต่ใน YouTube เพจคลิปคนดัง Channel ดีใจที่ได้ขอบคุณคุณป้ามากๆ